หัวข้อธรรมะ ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว ชีวิตเบาเมื่อเรารู้เท่าทันใจ สวัสดีญาติโยมทุกท่านครับ ในชีวิตของเราทุกวันนี้ต้องยอมรับว่า ความทุกข์ไม่ได้มาจากโลกภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่มาจากใจของเรานี่เอง ลองสังเกตดูว่า บางครั้งเรื่องเล็กๆ นิดเดียว กลับทำให้เรานอนไม่หลับ คำพูดของใครบางคนที่เราไม่ชอบ กลับวนเวียนอยู่ในหัวทั้งวัน หรือแม้กระทั่งเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นในอนาคต เรากลับกังวลล่วงหน้า ทำไมเป็นแบบนั้น เพราะใจของเรายังไม่แข็ง ยังไม่มั่น ยังไม่รู้เท่าทันตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นประธาน ใจเป็นใหญ่ สำเร็จได้ด้วยใจ แปลว่า ถ้าใจเราดี คำพูดก็ดี การกระทำก็ดี แต่ถ้าใจเราฟุ้งซ่าน คำพูดก็เผลอทำร้ายคนอื่น การกระทำก็มักเกิดจากความโกรธ ความโลภ ความหลง การฝึกใจคือธรรมะที่แท้จริง ธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่ต้องไปอยู่วัดหรือไปปฏิบัติธรรมบนเขาเสมอไป ธรรมะอยู่ที่การรู้เท่าทันจิตใจของตัวเองในทุกขณะ ทุกสถานการณ์ ตัวอย่างง่ายๆ โดนคนขับรถปาดหน้า ใจโกรธอยากด่า รู้ทัน ได้ข่าวไม่ดี ใจฟุ้งซ่าน วิตกกังวล รู้ทัน เห็นคนอื่นได้ดี ใจอิจฉา รู้ทัน เพียงแค่เรารู้ว่าใจคิดอะไร รู้ทันใจในขณะนั้นๆ นั่นคือธรรมะที่แท้จริง เป็นการปฏิบัติธรรมกลางชีวิตประจำวัน ทุกข์เกิดจากยึด พอปล่อย ทุกข์ก็หาย เราทุกข์เพราะเรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยง เรายึดว่าสิ่งนี้ต้องเป็นของเรา คนนี้ต้องรักเรา งานนี้ต้องสำเร็จ ชีวิตต้องเป็นแบบที่เราวางไว้ แต่พออะไรอะไรไม่เป็นไปตามใจ ใจเราก็ทุกข์ นี่แหละคือเหตุแห่งทุกข์ที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ในอริยสัจสี่ ต้นเหตุของทุกข์ไม่ใช่เรื่องร้ายที่เกิดขึ้น แต่เป็นเพราะใจเราไม่ยอมรับความจริง ความจริงว่าโลกไม่แน่นอน ความจริงว่าไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอดไป และความจริงว่าทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป แล้วเราควรทำอย่างไร หมั่นเจริญสติ มีสติรู้กาย รู้ใจ รู้ความคิดของตน หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ ฝึกสติให้ต่อเนื่องจะรู้ทันอารมณ์เร็วขึ้น ฝึกวางฝึกปล่อย เมื่อรู้ว่ากำลังยึดก็ลองคลาย ยอมรับว่าอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้เป็นไป ไม่ใช่ปล่อยปละ แต่เป็นการปล่อยอย่างมีสติ เจริญเมตตา เมตตาต่อผู้อื่นและเมตตาต่อตัวเอง ไม่แบกเรื่องเก่า ไม่โทษตัวเอง ไม่โกรธคนอื่นนานเกินไป สรุปข้อคิด ใจเรานั้นสำคัญกว่าสิ่งใดทั้งปวง ใจที่เป็นอิสระจากอารมณ์ คือใจที่เบาสบาย การฝึกธรรมะไม่ใช่แค่การสวดมนต์หรือฟังเทศน์ แต่คือการรู้เท่าทันตัวเองในทุกลมหายใจ ขออนุโมทนากับทุกท่านที่หมั่นใฝ่ธรรมะ ขอให้ทุกคนฝึกใจให้มั่น ฝึกใจให้เย็น เมื่อใจเย็น โลกก็จะเย็นตาม สาธุครับ